เช้าวันศุกร์ที่ สาม มิถุนายนนะคะ ราคาทองคำมีการปรับตัวลดลงในเมื่อวานนี้นะคะ หลังจากที่ช่วงกลางวันเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามาในตลาดเอเชียค่อนข้างมากนะคะ แต่แรงกดดันราคาทองคำนะคะ เมื่อคืนก็เกิดจากตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐนะคะ ที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดีหรือว่าฟื้นตัวกว่าในเดือนที่แล้วนะคะ ก็วันเมื่อวานมีการประกาศตัวเลข การจ้างงานภาคเอกชนของ เอ ดี พี ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็ถือว่า ออกมาดีประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ราวๆนั้นนะคะ ก็ถือว่าดีพอสมควรจึงทำให้ช่วงนั้นเวลาที่มีการประกาศเนี่ยมีแรงเทขายทองคำออกมาพอสมควรเลยนะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือตลาดมีการติดตาม นโยบายการเงินของทางฝั่งยุโรปนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้มีผลต่อราคาทองคำมากนักนะคะ เพราะว่าเดิมทีตลาดคาดการไว้อยู่แล้วว่าจะมีการคงนโยบายการเงินเดิมนะคะ ก็เป็นไปตามที่คาดไว้นะคะ จึงไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะคะ ส่วนสำหรับคืนนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องติดตามเลยก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องการจ้างงานของสหรัฐนะคะ เพราะว่าตลาดก็อาจจะมีการคาดการณ์ต่อไปว่าถ้ากรณีที่ตัวเลขมีการฟื้นตัวหรือดี มากพอเนี่ยก็จะทำให้เฟดอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือไม่อย่างไรนะคะ คืนนี้ก็ติดตามตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะ และก็อัตราการว่างงานนะคะ ซึ่งกรณีที่มีการออกมาดีกว่าที่คาดหรือแย่กว่าที่คาดก็จะทำให้ราคาค่อนข้างเหวี่ยงพอสมควรในคืนนี้นะคะ ก็สำหรับกลยุทธ์ในช่วงนี้นะคะ ก็อยากให้อาศัยช่วงที่ราคาทองคำมีการอ่อนตัวนะคะ แล้วก็ซื้อที่แนวรับราวๆ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ แล้วก็คัตลอสอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ แล้วก็ขายที่แนวต้านประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ค่ะ ในส่วนของฟิวเจอร์นะคะ โกลด์ ฟิวเจอร์ ก็แนะนำซื้อขายตามกรอบนะคะ ที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะคะ การเก็งกำไรเนี่ย เอ่อ อยากให้เปิดสถานะ long นะคะ ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แล้ว cut loss ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ค่ะ